ที่อำเภอหาดใหญ่เวลานี้ยังไม่พ้นวิกฤตนะคะตอนนี้น้ำท่วมเต็มพื้นที่และกำลังทุ่มสรรพกำลังกันอย่างแข็งขันค่ะเพื่อที่จะลำเลียงผู้ที่ติดค้างอยู่ข้างในออกมาด้านนอกอย่างปลอดภัยนะคะแต่ก็มีคำเตือนว่าคืนนี้อาจจะมีฝนตกลงมาซ้ำเติมเข้ามาในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมอยู่แล้วขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็สั่งระดมกำลังเต็มที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเจ็ดสิบสองเครื่องนะคะระดมกำลังเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่คุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณติชิลาเชิญค่ะ
ฝันร้ายยังคงไม่ผ่านพ้นไปสำหรับชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะค่ำคืนนี้หลายพันครอบครัวนั้นต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความมืดมิดเพราะว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นจำเป็นจะต้องตัดไฟในบางจุดโดยเฉพาะในจุดที่มีน้ำท่วมสูงซึ่งจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นเส้นทางสี่แยกลพบุรีราเมศที่เชื่อมต่อไปยังอำเภอหาดใหญ่ดิฉันปักหลักอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้ายังเข้าตัวเมืองหาดใหญ่ไม่ได้เลยนะคะเช่นเดียวกับรถยนต์นะคะในส่วนของรถบรรทุกต่างๆก็ยังคงจอดนิ่งสงัดเพราะว่าเส้นทางนั้นถูกตัดขาดค่ะ ฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องทำให้สถานการณ์น้ำท่วมบนถนนสายหลักเพชรเกษมที่ สี่สิบสอง ช่วงบริเวณสี่แยกลพบุรีราเมศทางเข้าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสถานการณ์นั้นยังคงเลวร้ายนะคะเพราะว่ามีน้ำเติมเข้ามาต่อเนื่องทำให้รถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ที่ต้องเดินทางไปส่งสินค้าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และผ่านด่านพรมแดนไปยังประเทศมาเลเซียต้องจอดเป็นแนวยาวหลายสิบกิโลเมตรนะคะเจ้าของรถบรรทุกหลายคันบอกว่าน้ำนั้นเริ่มไหลเข้าท่วมบริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาและไม่กล้าขับฝ่ากระแสน้ำไปถึงแม้ว่าจะเป็นรถยกสูงเนื่องจากว่ามีรถหลายคันที่พยายามขับฝ่ากระแสน้ำเกิดไหลไปกับน้ำและพลิกคว่ำเช่นเดียวกับรถของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมจมเสียหายหลายสิบคันนะคะหลายคนจึงเริ่มจอดรถและเดินเท้าไปหาอาหารและน้ำดื่มเพราะคาดว่าอาจจะใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงหรือว่าอาจจะเป็นวันกว่าปริมาณน้ำนั้นจะลดลงค่ะ
เมื่อวานเห็นเพื่อนเมื่อคืนเพื่อนมาได้อยู่แต่ว่ามันไม่ติดไงมันเพิ่งมาติดตอนเช้านี่
อืม
ตอนเช้ามืดเพราะว่ารถมันรถเสีย
ค่ะ
ข้างใน มันเลยไปไม่ได้
อ๋อคือนี่คือพี่ติดตั้งแต่ตีห้าจนถึงตอนนี้
ครับ
แล้วคิดว่าแบบเนี้ยฝนก็ยังมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะสามารถที่จะเคลียร์ได้ไหมวันนี้
ไม่แน่ใจเพราะว่าบางคนก็ว่าสะพานก็จะขาดอีก เพราะมีต้องกลับไปทางเดิม
กลับไปที่กรุงเทพอีก
ไม่กลับวนออกไปเลี้ยวเข้าทางใหม่ถ้ามันเข้าได้
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้มันเข้าไม่ได้สักทางเพราะว่ามันก็ท่วมไปหมด ถ้าพ้นตรงนี้ไปได้มันก็ไปได้
นี่ถ้าพี่ดูจากสถานการณ์ตั้งแต่ตีห้าจนถึงตอนนี้น้ำเป็นยังไงบ้างลดลงบ้างไหม
มันน่าจะไม่ลดนะครับ มันยังเท่าเดิมอยู่ กับเมื่อเช้าเนี่ยแต่เมื่อเช้าเนี่ยตรงนี้จะแห้ง นี่มันขึ้นมา
อ๋อนี่ก็ต้องโทรบอกเจ้านายว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้
ใช่ครับ
รถยนต์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอาสาสมัครที่บรรทุกเรือท้องแบนและเรือเจ็ตสกีต่างๆต้องกลับรถเพราะว่าไม่สามารถขับฝ่ากระแสน้ำที่ไหลท่วมสูงไปยังพื้นที่ด้านในของอำเภอหาดใหญ่ได้นะคะเพราะว่าทั้งเส้นทางสายหลักและเส้นทางสายรองนั้นถูกน้ำท่วมสูงจึงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการขนสิ่งของและเรือเข้าไปช่วยเหลือผู้คนชั้นในของอำเภอหาดใหญ่ที่จมใต้น้ำค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำในคลองอุตภเปาระดับน้ำปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดบริเวณสถานีวัดน้ำบ้านบางศาลาอำเภอคลองหอยโขงระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนบางจุดเอ่อทะลักเข้าท่วมวัดและบ้านเรือนของประชาชนริมคลองระดับการแจ้งเตือนภัยจึงได้มีการยกธงสีแดงเป็นสัญลักษณ์แจ้งเตือนภัยเฝ้าระวังน้ำท่วมค่ะโดยน้ำจากสถานีวัดน้ำแห่งนี้จะไหลลงสู่เขตอำเภอหาดใหญ่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ด้านนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าได้เปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจอุทกภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรายงานสถานการณ์แบบเรียลไทม์โดยได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้ว เจ็ดสิบสอง เครื่องมากกว่า แปดสิบ จุดเร่งระบายน้ำนะคะส่วนสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งนี้เพราะว่าน้ำนั้นมีปริมาณมากไหลบ่ามาจากเขาคอหงค่ะโดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีลักษณะทางกายภาพที่ไม่มีคลองสายใหญ่รองรับน้ำนะคะมีเพียงอ่างเก็บน้ำแก้มลิงคลองเรียนเท่านั้นที่ทำหน้าที่ชะลอน้ำแต่ด้วยปริมาณฝนที่ตกลงมาเกินค่ามาตรฐานทำให้อ่างเก็บน้ำนั้นเอ่อล้นจนมวลน้ำไหลทะลักเข้าสู่เขตเมืองหาดใหญ่ค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำบนถนนกาญจนราเมศบ้านเกาะหมีอำเภอหาดใหญ่มีน้ำล้นเอ่อท่วมถนนเป็นวงกว้างนะคะส่งผลให้การจราจรนั้นติดขัดค่ะโดยเฉพาะรถเล็กที่ไม่สามารถผ่านได้นะคะและมีมวลน้ำยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่หลายหลังค่ะ เช่นเดียวกับที่ถนนสามชัยถนนสุภสารรังสรรค์ถนนราชยินดีซึ่งอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่และเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญถูกน้ำป่าจากเขาคอหงที่ไหลลงแก้มลิงคลองเรียนเอ่อเข้าท่วมพบว่าถนนทุกจุดนั้นบางจุดน้ำสูงถึงหนึ่งเมตรหรือเมตรครึ่งนะคะทำให้ชาวบ้านที่ติดอยู่ในแต่ละพื้นที่ต้องเดินลุยน้ำออกมาไปอาศัยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยชั่วคราวส่วนตลาดกิมหยงตลาดการค้าสำคัญของเมืองหาดใหญ่ระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะ ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่รับน้ำของเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งอาจมีฝนเสริมตกลงมาในค่ำคืนนี้ค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือคนที่อยู่ในชะตากรรมเดียวกับดิฉันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วนะคะก็คือในส่วนของรถบรรทุกขนาดใหญ่รวมถึงชาวบ้านที่ยังคงต้องจอดรออยู่ตรงนี้และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบอกว่าหลัง สิบแปดนาฬิกาอาจจะมีฝนใหม่เข้ามาและนี่แหละค่ะในส่วนของฝนนั้นก็ยังคงตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องนำเรือเนี่ยค่ะเรือท้องแบนรวมถึงว่าในส่วนของเรือเจ็ตสกีเข้าไปอพยพชาวบ้านที่อยู่ภายในนะคะเพราะว่าตอนนี้มีอีกหลายหลังที่ยังไม่สามารถออกมาได้ค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากหาดใหญ่ค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ